เชียงใหม่ตามไปกิน
เชียงใหม่ตามไปกิน
คือก่อน
อ๋อ เป็นสูตรของคุณยาย
พี่ไม้เลือกเลย
เอาวุ้นเส้นครับ
เอา
เอาดีกว่าเอาหมูเปรี้ยวบ้างดีกว่า
เนาะ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่นิมมานครับเราได้ยินข่าวครับ ผมว่ามีไส้กรอกอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ที่นิมมานนะครับ อร่อยมากในวันนี้เราจะไปชิมกันนะครับผม
ค่ะ เอาละ เออ
พี่ไม้เลือกเลย
เอาวุ้นเส้นครับ
เอา
เอาดีกว่าเอาหมูเปรี้ยวบ้างดีกว่า
ร้อนเหมือนกันเนาะ
ผมว่าเอาวุ้นเส้น สอง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปล่าคะ
เปรี้ยวครับ
โอ้ยถ้างั้นก็เอาไป
วุ้นเส้นเปรี้ยว
รับแทน
ไม่วุ้นเส้นเผ็ดครับ
เอาวุ้นเส้นเผ็ดใช่ไหม
เนี่ยมันเป็น
อ๋อมันมีเผ็ดด้วย
งั้นเอา
แล้วก็เปรี้ยว
วุ้นเผ็ดแล้วก็เอาหมูเปรี้ยวงั้นพี่มินเลือกเลยก็ได้ เอา
เอาวุ้นเผ็ดห้าเนาะ
ได้ครับ
วุ้นเผ็ดห้าแล้วก็ที่กินหมูเปรี้ยวอีกอันนึงแล้วก็พี่ถั่วเอาหมูด้วย
เดี๋ยวพี่เทศพี่แคน
เอาห้าห้าเนาะ
ได้ครับอันนั้นคืออะไรอย่างนะฮะไอ
อันนี้ไส้อั่วครับนี่ตับครับ
อ๋อเอาตับตัวอันนึงลองชิม
ครับตับอร่อยนะ
หรอ
ครับ
หรอ
มีเปรี้ยวมีตับมีวุ้นเส้นอร่อย พี่เขาสั่งเยอะนะครับ
ครับ
ตัด
วุ้นเส้นห้าเปรี้ยวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ตับหนึ่ง
เอาพี่มินเอาเปรี้ยวนี่เท่าไหร่ห้าเหมือนกันไหม
เอาแบ่งแฟนผมด้วยเนาะ
เผื่อพี่แคนใช่ไหมได้
เอาห้าห้าแล้วก็ตับกี่อันอ่ะเอาสองสามใช่ไหม
สามได้ครับ
เอาตับสามค่ะ
ได้ เปรี้ยวห้าเผ็ดห้าตับสาม
หรือจะเอาตับห้า
ตับห้าเลยก็ได้ทั้งนั้นเผื่อ
ตับห้า
ตับห้าค่ะ
ครับเอาร้อนๆเลยนะพี่หยิบตับแป๊บหนึ่งนะครับ ร้อนนั่นน่ะเอาใส่เลยก็ได้
อันนี้ทำไมพี่ถึงชื่อไส้กรอกคุณยายล่ะครับ
ก็
อ๋อทำไมต้องเป็นไส้กรอกคุณยาย
เพราะว่ายายเป็นคนมาเอาทำเนาะ
อ๋อเป็นสูตรของคุณยาย
ยายเลยไส้กรอกคุณยาย
อ๋อครับผม
ไม่เหมือนเขาครับ
อืมครับ
ปกติเขาเรียกว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยเนาะ
อืมครับแต่วันนี้เป็นสูตรของคุณยายก็เลยใช้ชื่อนี้เลย
ครับ
ไส้กรอกหมู
เที่ยวกับวุ้นเส้นเผ็ดอย่างละหนึ่งค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ย เราซื้ออะไรมา
มีตับ มีหมูเปรี้ยวก็มีวุ้นเส้นแต่อย่างละห้า
อืม
เยอะมาก แต่ความจริงมีหลายอย่างนะเขามีไส้กรอกลาบไก่มีไส้กรอก
อืม
ไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอะ
ครับ
ดูตามเมนูเลย
ครับ อันนี้พี่มาขายตรงนี้ทุกวันไหมครับ
ครับ
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
บ่ายสอง บ่ายสองอยู่ในซอยเนี่ยครับ
อ๋อบ่ายสองจะอยู่ในซอย
เนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็เจอเลยครับ
อ๋อ
ถ้า6 โมงเย็นจะออกมาข้างนอกเนี่ยครับ
ครับ อ๋อครับ
นี่เรียกของเบิร์ดก็เป็นตัวไส้กรอกวุ้นเส้นเผ็ด ก็ ข้างนอกก็จะ นุ่มๆนะเดี๋ยวชิมดูข้างในกันเนาะ กินกับพริก อร่อย นี่ขนาด ระยะเวลาหนึ่งแล้วอะแบบ ซื้อมาไว้แล้วก็เดินไปเที่ยวดูนั่นดูนี่แล้วกลับมานั่งกิน วุ้นเส้นก็ยังไม่แข็งเลยนะ เนี่ย
อืมเฮ้ยมันดูแบบดูนุ่มดีใช่
ใช่ก็ยังนิ่มๆอยู่ อร่อยมาได้20 บาท อร่อยมาก กินกับพริกยิ่งอร่อย
เออ ต้องกินเผ็ดๆนะอร่อย
อร่อย ลองดูอะ ใครว่างๆแวะไปแวะมาก็เส้นถนนนิมมานตรงหน้าร้านมนนมสด เลยธนาคารไทยพาณิชย์ไปนิดนึง ก็ถึงเลย ร้านเขาชื่อร้านอะไรนะ
ไส้กรอกคุณยาย เขาบอกว่าเป็นสูตรของคุณยายเขา
คุณยาย นี่คือเขาเป็นเจนสอง
ใช่
พี่เขาบอกว่า ร้านแรกเขาอยู่แถวบ้านท่อนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะ อร่อยอร่อย เยี่ยมมีหลายรสชาติให้เลือก แต่วันนี้เอามา3 รสชาติ
เอาอะไรมาบ้าง
มีไส้กรอกตับ มีวุ้นเส้นเผ็ดแล้วก็มีแบบเปรี้ยวอร่อยทั้ง3เลย อันนี้เดี๋ยวขากลับจะแอบไปซื้อสักนิดนึงอยากกินไส้อั่ว ไส้อั่วน่าจะอร่อย
ไส้กรอกคุณยายนะครับ อร่อยมากครับ ใครได้มานิมมานนะครับผมต้องแวะนะครับ อร่อยจริงๆครับ แต่ตอนนี้รู้สึกแบบเผ็ดนิดนึงเพราะว่ากินพริกเยอะไปหน่อย
ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ